Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนัตตี้อีกครั้งนะคะ หลังจากคราวที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแรงไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องถัดไปก็คือเรื่องของแรงลัพธ์ โดยครูมี simulation ให้นักเรียนดูก่อนอื่นเลยก็คือ ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยก็คือภาพการชักเย่อถูกไหมคะ ซึ่งการชักเย่อเนี่ยแน่นอนว่าหลาย ๆ คนคงสงสัยว่าแล้วมันเกิดแรงขึ้นได้อย่างไร แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าทีมเราออกแรงเท่าไหร่ ถ้าเราอยากชนะต้องออกแรงยังไง มีแรงกี่แรงกระทำบ้างแน่นอนเราต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแรงลัพธ์ก่อน โดยแรงลัพธ์ในที่นี้วันนี้นะคะ ก็คือเมื่อมีแรงหลายแรงนะคะกระทำต่อวัตถุในแนวเดียวกันนะคะ ทิศทางแบบทิศทางเดียวกัน หรือทิศทางตรงกันข้ามกันนั่นเองนะคะ ถ้าทิศทางเดียวกันเราเอาแรงมาบวกกัน ถ้าทิศทางตรงกันข้ามกันเราเอาแรงมาลบกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่แรงลัพธ์ของเรามีค่าเป็นศูนย์แน่นอนค่ะว่าวัตถุของเราหยุดนิ่งนั่นเองนะคะ พอเรารู้จักแรงลัพธ์แล้วปุ๊บเราก็จะมาเขียนแผนภาพ เพื่อแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุ โดยเขียนแทนด้วยลูกศรนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเจอในกิจกรรม โดยให้ความยาวของลูกศรนะคะ แสดงขนาดของแรง แล้วก็หัวของลูกศรนะคะ ก็จะแสดงทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุนั่นเองค่ะ คราวนี้เดี๋ยวกิจกรรมแรกที่ครูจะให้เราทำนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมสะพานท้าทายนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูนะคะ ได้ทำการแบ่งกลุ่มให้นักเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกิจกรรมท้าทายของเรานะคะ วันนี้ก็คือครูจะให้นักเรียนสร้างสะพาน แต่ก่อนจะสร้างสะพานเราต้องมีวัสดุอุปกรณ์ถูกไหมคะ คราวนี้วัสดุอุปกรณ์ไม่ได้มาง่าย ๆนะคะ เดี๋ยวครูจะมีวัสดุอุปกรณ์ขาย แต่เราต้องมีคะแนนมาแลกเปลี่ยน โดยคะแนนจะได้มาจากไหนก็คือจะต้องทำกิจกรรมตอบได้เอาไปเลย คราวนี้กิจกรรมตอบได้เอาไปเลย เดี๋ยวครูจะแจกเอกสารนะคะ ก็คือใบกิจกรรมให้นักเรียนทุกกลุ่มนะคะ คราวนี้ ถ้าเราดูจากใบกิจกรรม ในใบกิจกรรมของเรานะคะ ก็จะมีโจทย์ปัญหา 5 ข้อ โจทย์เพื่อแก้แรงลัพธ์นะคะ 5 ข้อ โดยวิธีการนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำลงในกระดานหรือชุดกิจกรรมที่ครูแจกไปให้แล้วนะคะ เมื่อกี้โดยนำชุดกิจกรรมอันนี้นะคะ นี่แสดงลงไปในกระดานตามโจทย์แต่ละข้อที่ครูให้มาเลยนะคะ แล้วแสดงลงไปในกระดานกลุ่มไหนที่เสร็จก่อนทีละข้อนะคะทำทีละข้อกลุ่มไหนเสร็จก่อนให้ยกธงสีส้ม จากนั้นนะคะ กลุ่มที่ได้ยกธงก่อนให้ออกมานำเสนอ วิธีการเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำและอธิบายการหาแรงลัพธ์นั่นเองค่ะ กลุ่มไหนที่ได้นำเสนอก่อนก็จะได้ item พิเศษไปเลยนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะ item พิเศษอันนี้สามารถนำไปใช้ในกิจกรรมสะพานท้าทายนั่นเองค่ะ กลุ่มไหนที่ออกมาแล้วไม่อนุญาตนะจ๊ะเพราะว่าจะได้แบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ และครูมี item พิเศษก็คืออันนี้ให้ทุกกลุ่มด้วยค่ะ อ่ะหลังจากที่นักเรียนเสร็จสิ้นกิจกรรมตอบได้เอาไปเลยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมสะพานท้าทาย เพราะตอนนี้เรามีคะแนนสะสมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะ คราวนี้สะพานท้าทายครูมีสถานการณ์ให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวครูจะให้แต่ละกลุ่มนะคะ ระดมความคิดว่าสะพานของเราเนี่ยจะต้องทำจากอุปกรณ์ใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง และให้นักเรียนนะคะ ร่างสะพานของตัวเอง ลงไปในใบกิจกรรมที่ครูแจกให้ก่อนหน้านี้เลยนะคะอ่ะร่างเสร็จแล้วพร้อมกับเขียนแผนภาพแรงมาเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่ามีแรงอะไรกระทำกับสะพานของเราบ้างอ่ะจากนั้นนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนมาจับจ่ายซื้ออุปกรณ์ต้องการอะไรมาซื้อได้จากคุณครูได้เลยนะคะ มีคะแนนมาแลกก็จะได้อุปกรณ์ไปได้เลยค่ะอ่ะ คราวนี้เดี๋ยวครูจะให้ทุกคนเริ่มลงมือสร้างสะพานของตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้นักเรียนน่าจะเสร็จสะพานของตัวเองแล้วใช่ไหม ให้นักเรียนทดสอบสะพานของตนเองได้เลยค่ะตามที่ครูกำหนดอ่ะจากนั้นแน่นอนว่าน่าจะทดสอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนอ ว่าสะพานของเราเนี่ยมีรูปแบบสร้างจากรูปแบบอะไรบ้าง มีแนวคิดอะไรบ้าง แล้วมีแรงลัพธ์อะไรที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสะพานบ้าง เดี๋ยวให้แต่ละกลุ่มออกมานำเสนออ่ะจากหลังจากเสร็จสิ้นนำเสนอเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันวิเคราะห์ว่า จากกิจกรรมที่เราทำเนี่ยได้เรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยี และวิศวกรรมอย่างไรบ้างนะคะอ่ะและสุดท้ายของกิจกรรมของครูวันนี้ก็คือจะให้เรียนตอบคำถามชวนคิดท้ายกิจกรรมแน่นอนว่า หลายคนคงเจอไปก่อนหน้านี้แล้วสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ